วันนี้ขออวดบอนสีต้นนี้ซะหน่อยนะครับ สวยเด่นเป็นสง่า สวยเด่นเป็นสง่าอยู่ในตู้เลยนะครับ ลูกยอดมงกุฎด่าง ดูสิครับ ป้าย ขาว เนียน ใบยาวเฟ้ยเลย สวยน่ารักนะครับ บอนด่างที่ผสมใหม่ตอนนี้ของผมก็ เรียกได้ว่า กำลังงามหยดย้อย ในหลายๆต้นนะครับ กำลัง สวยเลยทีเดียว ต้นนี้อะไรเล็กๆข้างๆเนี่ย นะครับ ป้ายขาวสวยๆ เกาะเกร็ดพันล้านนะครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งเมืองเกาะเกร็ดเศรษฐีพันล้านก้านเขียว เมื่อกี้มีต้นใหญ่ๆให้ชมนะครับไม่รู้ว่าอันนี้จะ ก็ดูแล้วก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับโอ้แต่อันนี้ ใบยาวครับ ใบยาวใบยาว โอ้ วางไว้ก่อน นะครับ สวยๆหลายต้นเลย นี่ก็เป็นช่อเลย อะไรครับเนี่ย จี พี พี เจ็ด ที นะครับ เกาะเกร็ดพลอยพุทธเพชรเจ็ดสีธาตุบางแก้ว ไม่รู้จะติดอะไรแต่ด่างอย่างนี้รู้สึกว่าจะเจ็ดสีมั้งครับเนี่ยเนาะ เพราะว่า อ่อนๆและขาวนำเลย ใบเรียวๆหน่อย <laughs> ใจหลายพ่อก็ <laughs> เดายากหน่อยนะครับต้องรอเฉลย นี่ นี่ก็กลมมาเลย กลมแต่เป็นใบยาวนะครับ ดูกลมๆแต่เป็นใบยาวๆใบม้วนๆหาชื่อก่อนนะครับ
พอดีถ่ายยังไม่ทันเสร็จแบตหมดซะก่อนนะครับ
เกาะ เกร็ดใบยาวพันล้านโอ้เมืองเกาะเกร็ดเศรษฐีพันล้านเหมือนกัน
ฝากติดตามรังบอนคอนหวันด้วยครับเดี๋ยวมี
กับด่างใบยาว
บอนสีสวยๆมาลงให้ชมอีกครับ
อาจจะติดด่างใบยาวนะครับเนี่ย เพราะว่า ด่างใบยาวเขาลักษณะ ยาวเย้ยนะครับใบยาวมาก แม่ด่างใบยาวของผม ครับกำลัง กำลังงามเลยทีเดียว กำลังงามเลยบอนสีของรังบอนคอนหวัน นี่อะไรจีเกาะเกร็ดทรัพย์เศรษฐีพลอยพุทธ มนสวรรค์โอ้โห <laughs> แม่เมืองเกาะเกร็ดนะครับเนี่ย โอ้ สงสัยจะโดนอะไรไปเนี่ย มีแดงๆด้วย <laughs> กำลังสวยเลยนะครับ หน้านี้ฝนมาหน่อยนึงก็บอนสีนี่เริ่มงามเลยสวยเลย นี่ จี พี พี เจ็ด ที นะครับเมืองเกาะเกร็ด เป็นแม่ซึ่งได้ เหมือนเพชรเมืองพุทธ คือเพชรเมืองพุทธก้านดำแล้วกันนะครับผมเรียกอย่างนั้นแล้วกันมันมีก้านเขียวกับก้านดำ เพราะว่าเป็นใบที่คล้ายเมืองเกาะเกร็ดแต่ว่ามีเม็ดสีแดงเม็ดเดียว ของรังบอนคอนหวันนะครับซ้ำอะไรกับท่านอื่นขออภัยเพราะ ผมก็ไม่รู้ <laughs> ผมทำของผมได้อย่างนี้นะครับ ผมขอเรียกเขาว่าเพชรเมืองพุทธ นะครับ เมมจะเต็มอีกแล้วฝากติดตามรังบอนคอนหวันนะครับเดี๋ยวพวกนี้ชุดนี้โตแล้วก็จะเอามาอัปเดตเรื่อยๆนะครับยังไม่มีจำนวนนะครับ แต่ละต้นนี่ยังเป็นต้นเดียวต้นเดียวที่เพิ่งฟอร์มครับ ฟอร์มเมื่อเมื่อต้นปีไว้นะครับประมาณมกราเนี่ยผมฟอร์มไว้ อีกตู้หนึ่งมันโตแล้วอยู่ตู้นี้นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูอีกที ฝากติดตามด้วยครับ